สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาพบกันกับช่อง Learning Everything Kids กันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์เป็นภาษาอังกฤษหมวดผักกันค่ะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจช่องใน YouTube ให้เราด้วยนะคะ กดตรงนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่า มาเริ่มกันเลยค่ะ Cabbage กะหล่ำ Cabbage ผักกะหล่ำอ่า Carrot Carrot แครอทสีส้มเห็นไหมคะ มีประโยชน์มากเลยนะคะ ถัดมาค่ะ Chili พริก เด็กๆระวังนะคะ อย่าเอามือไปหยิบพริกเอง เพราะพริกอะมันเผ็ด ถ้าเราเอามือไปหยิบแล้วมาโดนตาเราก็จะแสบตา ถ้าโดนหน้าก็แสบหน้าไปหมดเลยค่ะ ถัดมาค่ะ Cucumber แตงกวา Cucumber แตงกวา แตงกวาจะมีแบบข้างในเป็นใสๆอะอือนิ่มๆหน่อย ถัดมาค่ะ Garlic กระเทียม Garlic กระเทียม Lemon Lemon จะเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ Lemon ถัดมา Lettuce ผักกาดหอม Lettuce ผักกาดหอม ถัดมาค่ะ Long bean Long bean ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวมันจะมีเม็ดข้างในนะคะ แต่กินได้นะคะ มันจะยาวๆ ถั่วฝักยาว Onion หอม Onion หอม เด็กๆระวังนะคะ เวลาไปหั่นหอมเนี่ย เราจะแสบตา พยายามอยู่นอกแบบให้มันในระยะแบบไกลๆหน่อยเออ Potato มันฝรั่ง Potato มันฝรั่ง อร่อยมากเลยนะคะ กินแล้ว อร่อยอะ Tomato มะเขือเทศ Tomato มะเขือเทศ ถ้ากินมะเขือเทศเข้าไปเนี่ยนะคะ ผิวเราก็จะเป็นสีชมพู แบบหน้าอมชมชมพู เหมือนมีเลือดฝาดนะคะ Bamboo shoot หน่อไม้ Mushroom เห็ด Broccoli Broccoli Lemongrass ตะไคร้ Lemongrass Green onion ต้นหอม ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ